ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลกยังไม่มี iPhone ไม่มี Facebook แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้แค่คูปองจากโค้กเพื่อแลกเที่ยวบินฟรีตลอดชีวิต ชื่อของเขาคือ David Phillips วิศวกรจากแคลิฟอร์เนีย วันหนึ่งเขาเห็นโปรโมชั่นบนกล่องขนมหวานยี่ห้อ Healthy Choice ซื้อสินค้าครบ สิบ ชิ้นได้ไมล์สะสม ห้าร้อย ไมล์ แต่เขาไม่หยุดแค่นั้นเขาพบว่าพุดดิ้งถ้วยละ ยี่สิบห้า เซนต์ก็นับเป็นหนึ่งชิ้นเช่นกันหมายความว่า เขาสามารถซื้อพุดดิ้ง สิบ ถ้วยในราคา สองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์แลกไมล์บินได้ ห้าร้อย ไมล์ หรือเท่ากับ หนึ่ง ไมล์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์ นี่มันถูกกว่าค่ารถเมล์อีก เขาซื้อพุดดิ้งกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้วยในเวลาไม่กี่วัน และขอความช่วยเหลือจาก Salvation Army ให้ช่วยแกะฉลากแลกกับการบริจาคพุดดิ้งทั้งหมดให้การกุศล เขาได้ไมล์สะสมกว่า หนึ่งจุดสองห้า ล้านไมล์ใช้บินฟรีทั่วโลกได้เป็น สิบ ปี เข้าร่วมสมาชิก Elite Club ของ United Airlines และได้ฉายา The Pudding Guy บางคนเรียกเขาว่า อัจฉริยะ บางคนบอกว่า นักฉวยโอกาส แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาไม่ได้โกงเขาแค่เข้าใจระบบดีกว่าคนอื่น คุณไม่ต้องเป็นเศรษฐีเพื่อบินรอบโลก แค่ต้องคิดให้มากกว่าหนึ่งก้าว